สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าอยากจะพูดคุยเรื่องของเม่นแคระให้ทุกคนฟังกันนิดนึงนะคะ ตื่นเลยเหรอลูก นอนลูกนอน โอ้ นอนแล้วลูกนะ ย่าอยู่นี่ลูก ย่าอยู่นี่ครับ นอนลูกนอนนอน นอน เออ นอนลูก เมื่อสักครู่เขานอนกับย่า ปกติถ้าไม่ได้อยู่ในบ้านหรือไม่ได้ซุกผ้าห่ม เขาจะชอบซุกแขนซุกขา ซุกอก หรือนอนตักย่าเป็นประจำนะคะ เขาหลับสนิทแล้วย่าขยับออกมาค่ะ ปรากฏว่าตื่นนะคะ แต่ตอนนี้ก็นิ่งไปแล้วค่ะ ค่ะ มาต่อกันนะคะ หลายคนที่เลี้ยงเม่นแคระ น้องเชื่อง และมีพฤติกรรมในการเลี้ยงเหมือนย่า คงจะเข้าใจในสิ่งที่ย่าพูดค่ะ ความใกล้ชิดผูกพัน ความอบอุ่นอ่อนโยน จะทำให้เขารู้สึกไว้ใจ เชื่อใจ แล้วรู้สึกปลอดภัยเวลาที่อยู่กับเรานะคะ ที่สำคัญ ไม่กวนใจเขา ให้เขานอนอย่างมีความสุข ไม่เสียงดัง ไม่เล่นไม่หยอกเขาแรงๆ เพราะว่าเม่นแคระเป็นอะไรที่ขี้กลัว ขี้หงุดหงิด ขี้รำคาญ ขี้ระแวงนะคะ ถ้าหากเราทำให้เขาไม่มีความสุข เขาก็จะไม่ติดเราค่ะ น้องเม่นรู้ภาษาพอสมควรนะคะ อาจจะไม่ฉลาด ไม่แสนรู้เหมือนน้องหมาน้องแมว แต่อะไรที่เราปฏิบัติ หรือทำให้เขาเป็นประจำทุกวัน เขาจะซึมซับ และจำได้ค่ะ ลูกด่างติดย่าจริง แต่ย่าไม่สามารถทำคลิปให้ทุกคนเห็นได้ตลอดเวลา แต่ย่าจะเล่าให้ฟัง เวลาที่ลูกด่างอยู่กับพ่อหรืออยู่กับปู่เขา ส่วนมากแล้ว จะอยู่ได้ไม่นาน หรืออยู่ได้เป็นพักๆ ทันทีที่ได้ยินเสียงย่าหรือเห็นย่า เขาก็จะมีปฏิกิริยา พยายามดิ้นรนมาหาย่า ทันทีค่ะ นี่คือความน่ารัก ขี้อ้อนของลูกด่าง ถ้าหากทุกคนไม่เชื่อ ลองค้นหาเข้าชมใน YouTube นะคะ ทั้งคลิปเก่าและคลิปใหม่ แล้วทุกคนจะเชื่อว่า เม่นแคระติดคนได้จริงๆ หรือลูกด่างติดย่าจริงๆค่ะ ยิ่งทำให้ย่ารักและหวงแหนเขามากขึ้น ห่วงเขามากขึ้นนะคะ ค่ะ เล่าสู่กันฟังเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ